ก็เขียวดีนะ เขียวดีแล้วก็ดูเหมือนจะฝักก็สมบูรณ์แล้วก็รสชาติก็หวาน ประมาณสักสามวันเต็มที่ ใบก็จะเริ่มเขียวขึ้นนะนะคล้ายๆหางปลาทูนะเริ่มจะออกดอกนั่นแหละเริ่มมาฉีดตอนนั้นพอดีเพราะยามันมาช่วงตอนนั้น ก็เม็ดก็เต่งออกสุดฝักดีอยู่นะมันหวานธรรมชาติของมันนะคือธรรมชาติของข้าวโพดคือว่ามันหวานเราไม่ได้ไปใส่น้ำตาลไม่ได้ไปใส่ดีน้ำตาลอะไรของมันนะเม็ดมันจะเต่งนะ
อ่า ครับ
เม็ดเต่งหวานออกสุดฝัก แต่ส่วนมากแถวนี้เขาจะต้มไม่ใส่อะไรนะแต่รสชาติจะบอกได้เลยว่าคือจืด
อ่า เหรอ
เขาจะต้มธรรมชาติของมันคือจืด
ทั้งทั้งที่พันเดียวอะไรกันเดียวกันนี่นะ
อ่าพันธุ์เดียวกันหวานธรรมชาติของมันไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ใส่ดีน้ำตาลอะไรของมันนะ มันก็สดหักมาจากต้นเลยล่ะ
อืม
ที่เขาขายมันก็มีมั่งแต่มันสู้ของเราไม่ได้หรอกดูแล้วมันคนซื้อเขาก็รู้อยู่เขากินกันว่าเออเจ้านั้นมามีคนพูด
เออ ถามว่าหวานไหมมันก็หวานนะ มันหวานไม่เหมือนกันทั้งที่ข้าวโพดก็ข้าวโพดพันธุ์เดียวกันขาวม่วงเหมือนกันอย่างเงี้ย
เหรอ
ขาวม่วงเหมือนกัน
อ๋อ
แต่หวานแล้วมันแตกต่างกันนะนะ แต่ถามว่าของเขาหวานไหมมันก็หวานแต่มันหวานไม่เหมือนกันอะ
อ่า <laughs> อธิบายยากนะ
<laughs> บอกได้เลยว่าหวานไม่เหมือนกัน
อืม
เขาไม่ได้ฉีดฮอร์โมนพวกเรา
บางทีเขาไม่มีทุนเขาก็ใส่ยูเรียธรรมดาทั่วไป
อันนี้เราจะ ก็ใส่เหมือนกันใส่ตั้งแต่เริ่มแรกนะ
ก็โอเคนะ ดีเลยแหละ
ปุ๋ย
ประหยัดปุ๋ยเยอะ คือใช้ออนซอน
<laughs> ตามมาเออ
เออสองครั้งจบ